คุณถึงบ้านแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วค่ะ
ฝันดีนะครับ แต่ไม่ต้องฝันถึงผมนะ เพราะว่าผมอยากอยู่ในชีวิตจริง
แหละ
มาซะดึกเลย มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะมาคุยเรื่องก้อย
บอครับ ผมมีเรื่องคุณระดามาบอกครับ
นี่ระดากล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ เขาไม่กลัวว่าคุณจะบอกผมเหรอ
เขาบอกว่าต่อให้ผมบอก ผมก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาว่าเรื่องนี้กับผมอีหลี แต่คุณไม่ต้องไปใส่ใจหรอกครับ คุณพยายามกันระดาอย่าให้มายุ่งกับแบบกับพ่อ ก้อยสิบ่ต้องเดือดร้อน
โอเค เดี๋ยวผมจะรีบนัดคุณเฉิน แล้วดาจะได้ไม่มีโอกาสทำอะไรได้
ผมมีเรื่องจะบอกกับคุณสำเนียงนะครับ
เดี๋ยว ขอบคุณมากนะครับ ที่กล้าเอาเรื่องนี้มาบอกผมอะ
คุณไม่ต้องมาขอบคุณผมนะครับ ที่ผมเฮ็ดไปทั้งเบิดก็เพื่อก้อย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องก้อย ผมว่าเราสองคนมีสิทธิ์เท่ากันนะครับ คนที่ควรจะตัดสินใจว่าชอบใคร คนเป็นก้อยมากกว่า
เรื่องก้อย ผมกับไม่ยอมแพ้คุณด้วยกันครับ ก้อย
เอ้า นี่แกไปไหนมาเนี่ย ฉันรอแกตั้งนาน
ขอบใจเจ้าหลายๆเด้อ
เรื่อง
อ่าก็เรื่องที่เจ้าซื้อเค้กมาให้ข่อยไง
อืม
Thank you เด้อซิมมึงก่อนนะแซ่บบ่อืมแซ่บใช่ได้ใช่ได้
ฉันขอโทษนะที่พูดแบบนั้นกับแกอะแต่สำหรับฉันอะแกเป็นเพื่อนจริงๆ
อืม เจ้าบ่ต้องเว้าแล้วข่อยเข้าใจ แล้วถ้าเจ้าสิมาคนถิ่นน่ะข่อยก็บ่ได้ห้ามดอก แต่เจ้าก็ต้องบ่ห้ามข่อยคือกันคันข่อยสิมักเจ้าต่อไป
ขอบคุณนะ ฉันสบายใจขึ้นเยอะเลย
เจ้าบ่ต้องมาห่วงเรื่องข่อยดอก ไปห่วงเรื่องงานดีกว่า อีกบ่กี่มื้อลูกค้าจีนก็มาแล้ว จั่งใดเราก็ต้องทำตัวอย่างมันทันเด้ ใจวะ
เรื่องนั้นเนี่ยแกไม่ต้องเป็นห่วง ฉันวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว รับรองว่าทันแน่นอน
เฉียบ เช้า
กินเข้าไปเยอะๆเลยนะ